ข้อนี้เป็นข้อสอบ A-level ปีล่าสุด เป็นแนวโจทย์ยาวให้เราจับคีย์เวิร์ด ข้อสอบจริงข้อนี้เนี่ยโจทย์ยาวประมาณ 2 หน้าเลย เป็นเรื่องอัตรานะครับเขาบอกว่าปฏิกิริยาของ A กับ B เนี่ยกลายเป็นสาร X จากนั้น X ก็เกิดเป็น C กับ D แล้วถามว่ากราฟข้อไหนถูกให้ข้อมูลมาเยอะเลย ข้อ 1 เขาบอกว่า A บวก B กลายเป็นสาร X สาร X ก็คือสารตัวกลางหรือสารมัธยันตรวจวัดปริมาณ X พบว่าน้อยมาก เนื่องจากสลายตัวอย่างเร็วแปลว่าสาร X กลายไปเป็น C กับ D เนี่ยเกิดง่าย ภูเขาต้องเตี้ยครับ ภูเขาลูกหลังเนี่ย X ไปเป็น D dog กับ C เนี่ยจะต้องเตี้ยกว่าลูกแรก งั้นข้อไหนที่ภูเขาลูกหลังสูงกว่าภูเขาลูกแรก ก็ข้อนี้ก็ผิดไปเลย ข้อนี้ก็ผิดไปเลย จุดสังเกตถัดมาครับเขาบอก x ไป C กับ x ไป D dog เนี่ย D ดูดตั้ง 20 C ดูดแค่ 5 งั้นกราฟเส้น D dog ต้องสูงกว่า C งั้นอันนี้ผิดไป คีย์เวิร์ดสุดท้ายก็คือตรงนี้ครับ ให้ดูข้อมูลตรงตารางครับ สังเกตว่าแต่ละช่วงเวลา 10 วินาทีเนี่ย C จะเกิดน้อยกว่า D dog เสมอเลย C เกิดน้อยกว่าแปลว่าเกิดยากกว่า ภูเขาของ C ต้องอยู่สูงกว่า D ครับ C ต้องสูงกว่า D ก็จะเหลือแค่ choice เดียวครับ ก็เลยตอบข้อ 1 ข้อนี้ก็เล่นทั้ง 3 จุดเลยครับ เนื้อหาก็มีอยู่ในหนังสือครับ บทอัตราเรื่องการเปลี่ยนแปลงพลังงานของปฏิกิริยานะครับ แกนตั้งจะเป็นพลังงาน แกนนอนจะเป็นการดำเนินไป ความสูงของภูเขาคือพลังงานก่อกัมมันต์หรือค่า EA เนื้อหาก็อยู่ใน 2 หน้านี้ครับ เทคนิคการคิดแบบนี้ที่ใช้ได้จริงในห้องสอบมีให้เรียนในเว็บไซต์เด็กวิทย์ .com ครับ มีสอนอยู่ในคอร์ส Step Up ม.ปลาย แล้วก็คอร์ส Speed ครับตะลุยโจทย์